สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่องพ่อจ๋าแม่จ๋าพาเที่ยว เราก็มาอยู่ที่จังหวัดตรังมาถึงตั้งแต่เมื่อวานตอนช่วงเย็นๆ ก่อนมาเราก็แวะเที่ยวที่สถานีกันตังกันก่อน
ซึ่งก็เป็นสถานีที่สวยงามครับ พลาดไม่ได้ถ้ามาเที่ยวที่อำเภอกันตัง
เราก็เดินมาถึงที่ตลาดสดเมืองตรังกันแล้ว เป็นตลาดที่คึกคักมากทีเดียวเลย ของขายเยอะมากๆ
แล้วเราก็โดนของดีเมืองตรังไปแล้วหนึ่ง
ใช่หมูย่างเมืองตรังนอนอยู่
ก็ราคาขีดละห้าสิบบาท
เป็นยังไงคะ
หวานกรอบอร่อยครับ
มันจะคล้ายๆหมูแดงผสมหมูกรอบอะ
อืม
ตัวเนื้อมันจะมีรสชาติคล้ายๆหมูแดง แต่ตัวหนังมันจะมีความกรอบคล้ายๆหมูกรอบ
ใช่
กินกับข้าวสวยร้อนๆนี่อร่อยเลยนะ
ข้าวเหนียวก็ได้
อืมกินกับข้าวเหนียวก็โอเค
นั่งรถสามล้อกันดีกว่า ไปครับ ก็แนะนำเลยนะครับ ถ้าเรานั่ง รถไฟ มาเที่ยวที่จังหวัดตรัง ลงที่สถานีตรัง เราหาที่พักใกล้ๆสถานีครับ แล้วก็เราอยากเที่ยวไหน เรามาใช้บริการรถสามล้อได้ครับ สามล้อที่นี่ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่เลย สามล้อหน้ากบ แต่ละคันก็สีสวยงามน่ารักมากครับ คิดเป็นราคาเหมาก็คือพาเที่ยวตามสถานที่สำคัญต่างๆ ในตัวเมืองตรังหนึ่งชั่วโมง ค่าบริการคันละ สองร้อยห้าสิบบาท เกิดใครเที่ยวชั่วโมงหนึ่งไม่จุใจจะเหมาพี่สามล้อเขาทั้งวันก็
ว้าว
คุยกับพี่เขาได้เลยครับ ตกลงราคากันครับ เมื่อมาที่เมืองตรังบริเวณแถวๆสถานีรถไฟตรังตามถนนหรือตามซอกซอยต่างๆบริเวณนี้ก็จะมีตึกเก่าแล้วก็ตึกที่มีศิลปะสวยงามแทรกอยู่ตามมุมต่างๆ แล้วก็อย่างสตรีทอาร์ตเนี่ยตามซอยต่างๆ ถนนกันตัง ถนนราชดำเนิน ถนนพระรามหกในตัวเมืองจังหวัดตรังครับ อ่าอ่าดันไว้ดันไว้อ่า
ตรงนี้ก็เป็นสตรีทอาร์ตอีกจุดหนึ่งต้นยางพาราออกมาก็จะมาประกอบเป็นแผ่นยางพาราตรงนี้ ที่เมืองตรังเนี่ยเขาก็เป็นต้นกำเนิดของยางพารานะยางพาราต้นแรกก็อยู่ที่เมืองตรังนี่แหละ ด้วยความที่ตรงนี้มันยังเป็นชุมชนเลยจะมีรถมาจอดใครมาโชคดีไม่มีรถจอดก็จะได้ถ่ายรูปวันนี้เราโชคไม่ดี แต่ก็ไม่เป็นไรก็อย่างน้อยก็ยังไม่ได้เห็นตัวภาพถึงจะไม่ได้ถ่ายรูปก็เถอะ
คือกระรอกเนี่ยมันไม่ได้เดินเป็นสายไฟหรอกครับแต่คนเขียนภาพคือไอเดียเก่งอ่ะเหมือนเดินมือสายไฟเลยมีมิติเนาะภาพสวนยางพาราเนี่ยต้องถ่ายในในขณะที่แสงแดดไม่ส่องอยู่งี้พอดี
ครับ จะเป็นช่องว่างเลย น่าจะเป็นตึกเก่าที่เพิ่งถูกทุบไปยังไม่ได้มีการก่อสร้างใหม่ ก็เลยเป็นช่องว่างๆอย่างนี้ครับ ระหว่างตึกเขาสองตึกนี้ครับ
ยินดีต้อนรับนะลูก
ห้องน้ำก็
ขอบคุณมากค่ะ
ห้องน้ำสวยๆเลยครับวันนี้
เชิญเลยครับเชิญ
เหมือนสวนสัตว์เล็กๆกันนะครับอันนี้นี่นกยูงเนี่ยกำลังลำเพนอยู่เนี่ย
อันนี้เข้าได้จริงเลยใช่ไหม
ได้เนี่ยเนี่ยอันนี้อันนี้ผู้หญิงอันนี้รวมอันนี้เนี่ยเนี่ยมาดูข้างในเลยครับไม่ไม่ได้สกปรกนะอุ้ยดีเลยเนาะ
ใช่ครับ
คือไฟไม่ต้องใช้แสงสว่างหลังคามันโล่งอ่ะ
ทั้งหลังคาโปร่งแสงทะลุแสง
สวยเลยไม่รู้ใครออกแบบให้เนาะ
สว่างจากแสงแดด ครับซิตี้ทัวร์ของเราก็มาปิดท้ายกันที่บ้านพักของท่านอดีตนายกรัฐมนตรีของไทยคุณชวนหลีกภัยบรรยากาศข้างในบ้านก็ สวยงามร่มรื่นมากผิดกับอากาศข้างนอกเลยเข้าไปนี่เย็นสบายเชียว
เย็นสบาย
ใช่ครับเพราะด้วยความร่มรื่นของต้นไม้นะครับต้นไม้เยอะมาก
ค่ะ ติดใจห้องน้ำเขาอะ
ด้วย
ห้องน้ำแบบเป็นออกแนวแบบธรรมชาติเลยอะมีรางแบบมันรางเป็นเป็นรางน้ำแล้วมีปลาด้วยนะเราสองคนก็ได้เวลาที่จะกลับกรุงเทพกันแล้วพ่อจ๋าแม่จ๋าพาเที่ยวก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนบ๊ายบา
บ๊ายบายคร
ยั
บ
บ๊ายบายจังหวัดตรัง